เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเราไปสามารถเอาได้บนหลังคากับในโกดังใช่ไหมเนี่ยโกโก
Deadbolt Patrol. I know you're out there. If we want to survive wherever the fuck this is, we're going to have to work together. I propose a truce.
อ๋อเรือนี้เหรออ่า อ๋อเรือก็อยู่นี้นี่หว่าเฮียเรือไม่มาเกยพื้นไอ้สัตว์เอ้ย
We can work out the finer points if we ever see the sun again.
อ่ามีใครมีปืนไอ้เฮียนั่นไหมฮะ <laughs> ปืนกระโดด อ๋อผมเห็นละจะต้องขึ้นไปบนรถคันนั้นสินะโอ้ my god ไม่ไม่ง่ายนะเนี่ย <laughs> ไม่ง่ายนะเนี่ย แล้วขึ้นไปยังไงวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวพวกคุณขึ้นกันยังไงวะเนี่ยโอ้โห เออขึ้นได้ละ โอเคเรียบร้อยบนเรือนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะ บนเรือมิลลี่คิวในวงโอเค วงอยู่ตรงไหนวะ คุณเซงโกคุเห็นวงไหมโอเค โอเคเริ่มเลยครับ ใช่ melee melee อ๋อเราได้ instant kill ด้วยอ๋อไม่ไม่จำเป็นละ <laughs> ดงอาวุธระยะประชิดไม่จำเป็นละ เอา rifle butt มันเออ rifle ฟัดมัน มัน instant kill ไงครับมันดอกเดียวตายอยู่แล้วไม่เป็นไร แต่มันจะหมดแล้วเนี่ยสิอีกสิบวิ อันนี้ผมควรจะยิงเท้ามันก่อนแล้วค่อย ควรจะยิงเท้ามันก่อนแล้วค่อย rifle butt มันสินะ นั่นสิ ใช่ใช่ เอ้ย skill พอดีอ่า ได้ถุงมือมาแล้ว เอ่อคนอื่นๆควรมาเก็บนะครับทั้งสองคนนะ <laughs> มันเป็นของ Easter egg นะครับสำคัญนะฮะ อ่าสองคนมาทางนี้ทางนี้ทางนี้สองคนมาทางนี้มามาทางเบอร์สองมาทางเอ้ยมาทางเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เห็นเบอร์หนึ่งไหมเห็นเบอร์หนึ่งไหม อ่ากระโดดกระโดดขึ้นหลังคานี้ครับกระโดดขึ้นหลังคานี้ มาตรงเนินมาเนินใช่อย่างนั้นแหละกระโดดฮึบอ่า แล้วก็รถรถนี้รถคันนี้รถคันนี้ อ้าวตกซะงั้น easy ตกซะงั้น <laughs>
A C V rolling.
เร็วเดี๋ยวของรางวัลมันหายเร็วๆเดี๋ยวของรางวัลมันหาย
Get the A C V to its coordinates. Collect it.
เร็วเคยดูไหม American Gladiator เร็วเร็วเร็วกระโดดขึ้นมา เอ้ยตกอีกแล้วเรียบร้อย เอ่อต่อ ต่อไปที่ อี สี่ อี สี่ อยู่ตรงนี้อ่า ไปยิงหัว headshot เอาผมไปแล้วนะผมไปกันแล้วนะ เร็วๆนะเดี๋ยวของรางวัลมันหายนะเร็วๆนะ ผมยังไม่โดนวงนะครับผมยังไม่โดนวง มันน่าจะเป็นน่าจะเป็นเฉพาะตอนที่เราเปิดแท่นบูชาครับที่ที่วงมันจะอยู่แบบเป็นกลุ่ม โอเค เดี๋ยวผมรอเพื่อนดีกว่าไหมหรือผมลุยเลยอะ สักครู่ เดี๋ยว ศัตศัตรูเยอะจัดเดี๋ยวนะ มาเถอะมาเถอะเยอะเยอะมาเถอะมาเถอะ อ่ะ โอเคมา เอ่อให้ Zombie เข้ามาในระยะประชิดในวงครับแล้วก็ headshot headshot นะครับ headshot headshot ได้ครับ เอ่อปีนปีนหลังคารอก็ได้ครับปีนหลังคาห้างรอ ใช่ไหมอันอันถัดไปปีนหลังคาห้างปะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Headshot ในวงนะครับ headshot ในวง ให้มันเข้ามาก่อนให้มันเข้ามาก่อนให้มันเข้ามาก่อน โอเค เออจริงๆไม่น่าแยกไปนะครับเพราะน่าจะต้องมาเก็บของรางวัลก่อนผมลืมลืมเตือน ใกล้แล้วครับใกล้ละเรียบร้อย อันนี้เป็นเป้าซ้อมยิง อันสุดท้ายคือ ไอ แปด ยิงด้วยท่าที่ตรงกันอันนี้แหละ แม่งงงอะ
Moving this way.
ตรงทางแยกนั่นเอง
Loading fresh mag.
อืมแต่ตอนนี้เรา เดินห่างรถก็ได้เนี่ยครับ
ได้ครับลองดูถ้าไม่มีวงถ้าไม่มีวงแกนก็ดี
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมลองเดินไปครับ เออว่ะแล้วเดี๋ยวตอนที่เราไปทำบนหลังคาเราจะปีนขึ้นไปยังไงวะผมว่าเดี๋ยวจะได้เอาปีนกันเออปืนกระโดดมาแน่เลย
เอ่อถ้าจะเร็วก็ปืนกระโดดแต่ว่าจริงๆในทางซ้ายที่โดดก็มี
น่าจะมีบันไดป่ะครับน่าจะมีบันไดป่ะ
Swapping mags.
อันนี้ผมต้องเกาะรถนี้ขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
ก็ไหนเราขึ้นตรงยอดกระจกแบบเนี้ยแล้วก็โดดโดดยังไงก็โดดได้
แต่มีมีรถคันนี้ห่อขึ้นห่อลงอยู่ครับเดี๋ยวจะลองดู รอมันห่อลงมากัน ฮึบ โอเคขึ้นหลังคาได้ละ อ่าปิงปิงใหม่ได้ไหมครับปิงใหม่ได้ไหมใช่ตรงผมหรือเปล่า
ไม่ตรงเบอร์สามนี่ไงเจอแล้ว
ปิงสามเหรอ อ๋อฝั่งนู้นเลยเหรอกลางน้ำเลยเหรอ อ่ะได้ครับ อันนี้ต้องเป็นไฟป่ะ เอาที่ปืนทุกคนเป็นสีไฟไหมครับ เป็นเป็นโลโก้ไฟไหมโอ้แม่งตีแรงโอ้ย shit โอ้ย shit โอ้ย shit เดี๋ยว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 โอ้ holy shit holy shit เดี๋ยว holy shit อ๋อ ทุกคนอยู่ในวงนี้มันได้ธาตุไฟอยู่แล้วครับ แล้วก็ยิงตรงธาตุพอดีด้วย เพราะงั้น ไม่น่ามีอะไรมั้ง ผมก็ใส่ แต่บางบางตัวยิงแล้วก็วิญญาณเข้ามา บางตัวก็ยิงไม่เข้ามา อ่า น้ำแข็ง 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 ใครมีปืนน้ำแข็งไหม <laughs> ไม่มี เดี๋ยวแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงแล้ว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 ละ decoy decoy ครับ decoy out decoy out อ๋อนี่ไงมันมีไฟอยู่อ๋อไม่ใช่ อ๋อนี่ไงกด acquire feed ได้นี่หว่าโอเค เข้าใจละ ก็คือมันแจกธาตุแล้วเราก็หยิบธาตุขึ้นมายิง ปืนเราก็จะสัมสอนเลยเปลี่ยนธาตุบ่อย insta-kill ด้วย รอเข้ามาเข้าในวงกันนะ เอ่อ คนที่มีธาตุไฟฟ้ามากดขอธาตุที่ที่ที่เท่าได้นะครับ มันจะมีเพจทองทองอยู่อะดำๆอยู่ ไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดิมันยังเป็นไฟฟ้าอยู่เหรอตอนนี้หรือยังไงนะ มันเป็นน้ำแข็งหรือเป็นไฟฟ้าเนี่ยตอนเนี้ย เออ ผมน้ำแข็งอยู่ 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 ใช่ มันยังมีวิญญาณลอยจากปืนผมอยู่ skill ผมอยู่ โอ้ย โทษ โทษ อันนี้ผมเอง ผมโดนบอม ซอดี้ซอด้วง ซออู้ มึงเดินเข้ามาในวงกันสิวะไปยิบหาย ทำไมมันนานกว่าไฟเยอะเลยวะ อ่าไฟฟ้าไฟฟ้าเอ้ยแต่ผมขอธาตุไม่ได้อ่ะ เออมันไม่มี มันไม่มีธาตุให้ผมขออ่ะงั้นงั้นผมยืนยืนรอบเป้าแล้วนะ โอ้นี่ใครเทสลาอีกเออสายฟ้าหนักเข้าไปใหญ่เลยตอนนี้เออ โอ้เทสลาเทสลาคอยเออ ให้คนมีสายฟ้ายิงนะ เอ๊ะเราจะทำ process จบทันไหมเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราต้องไปรีบไปขยับรถนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันเวลา ใช่มานานมานานตรงอันนี้แหละ ใครไม่มีสายฟ้าอย่ายิงนะ แม่งนานจริงอะ ยังยังยัง เอ้ยแบนโหลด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  โอเคฝากด้วยครับอ่าผมไปดันรถละผมไปดันรถละผมว่าไม่ทัน ผมเดี๋ยวผมไปดันรถละ เอ๊ะ quest มันให้ไปตรงไหนเนี่ยผมไม่เห็น mark ใน quest mark ใน โอเคโอเคไล่ไล่ละ สิบห้านาทีอาจจะ วงแตกแล้วเรา อัดควันกันนิดนึง ไม่สิปัญหาน่าจะไปอยู่จังหวะที่เรายิง ยิงไอ้นั่นให้แตกให้ไวแค่ไหน เป็นไปได้ไหมว่าเราเราน่าจะขอธาตุกันได้แค่คนละครั้งอะไรอย่างงี้ป่ะมันเลยทำให้แบบ โอ้อย่างงี้นี่เอาจริงๆก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะต้องเตรียมตัวมาดีกว่านี้เยอะเลย ผมผมมี self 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 ไม่เป็นไร อ๋อผมอยู่ในผมอยู่นอกวงนี่หว่า ผมอยู่นอกวงผมอยู่นอกวง ผมถึงว่าผมดาวรัวๆเลย ใช่ผมอยู่นอกวงแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเข็นรถโดยกลายเป็นศพอยู่ได้อยู่ เดี๋ยวขอขอเอ่อขอคนหนึ่งที่ไม่มีธาตุครับขอคนหนึ่งที่ไม่มีธาตุมา เบอร์สี่เบอร์สี่มาละเบอร์สี่มาละ เบอร์สองกลับไปช่วยเลยก็ได้ครับเบอร์สองกลับไปช่วยเลย ผมก็ว่าผมโดน damage อะไรอยู่ผมโดนไอ้นี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยนี่เอง
เชียร์ทันปะวะ
ทันทัน
อ๋อเนี่ยเห็นไหมวงมันจะบีบเลย
ผมมีความมั่นใจ เออผมมีความมั่นใจโอ้สุดยอดเจ็ดเค อ่าผมว่าเราต้อง cancel นั้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ได้ออกสักคนครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้ออกสักคนเลยครับเพราะว่า เพราะว่า quest มันจะไม่เสร็จครับเดี๋ยว quest เอ่อ quest มันไม่เสร็จครับ quest มันจะไม่เสร็จ โอ้ my god ทรมานมากเลย ก็ต้องทำ quest ให้เสร็จนะครับในเวลาสิบสามนาทีครับเออ เราต้อง speedrun ครับ ที่ที่เรากินเวลามากที่สุดเป็นเป็นในจุดไอ้นี่ครับจุดที่อยู่ในห้างครับเพราะงั้นเราต้องต้องเร็วตรงนั้น เดี๋ยวเวลาเราเข้าห้างเราต้องรีบยิงสิบห้าจุดนั้นให้ให้ไวที่สุด เอ้ย Mimic อีกตัวอยู่ไหนอะ ตายแล้วใช่ไหมโอเค อ่าใครใครเสร็จใครเสร็จใครเสร็จ quest แล้วไปไปคร่อมรถครับเดี๋ยวคนที่ไม่ได้เก็บของเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเก็บของหน่อย
ไม่ตรงตรงธาตุอะ
เสร็จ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 ของรางวัลขึ้นแล้วครับ
เสร็จใช่ไหม
อู้แต่แต่เดี๋ยวเพื่อนน่าจะขยับวงมาครับเราน่าจะออกไปเก็บของได้อยู่ ผมรออยู่ที่ขอบวงแล้วตอนนี้ เอ๊ะทำไมมันมี Mimic ร้อยกว่าวีวะ
ปกติ
อืมน่าจะไม่หายครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝากผมได้ เนี่ยผมอยู่ผมอยู่ตรงขอบวงเลยครับมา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 เอาของกับผมได้มาเอาของกับผมได้ผมอยู่ตรงขอบวงเลย
Think I could do it again?
แต่แต่ต้องรอเพื่อนขยับนิดนึงครับ ต้องรอเพื่อนขยับนิดนึง หรือเราอาจจะต้องทนเจ็บกันนิดนึงละแต่ผมไม่รู้ว่าผมทนเจ็บได้แค่ไหน เอ้ยทำไมวงขยับกลับเอ้ยผมลองทนเจ็บละ เออเอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ โอเคได้ เรียบร้อยสามชิ้น อ่าในห้างนะครับต้องต้องรีบกระจายกันแล้วรีบยิงนะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ทันสิบสิบเอ็ดนาทีเอง ใช่
Changing mag.
เออผมเข้าห้างได้แล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีให้ยิงหรือยัง เอ้ยมีแล้วมีแล้วมีแล้วโอเค มีแล้วมีแล้วครับมีแล้วมีแล้ว แต่แต่แค่ quest ยังไม่ไม่บอกให้ยิงครับ ผมเลยยังไม่กล้ายิง เดี๋ยวดูก่อน
I've got company here.
โอเคโอเคยิงได้เลย เริ่มยิงได้เลย ช่วยกันยิงสิวสิบห้าเมตรหนึ่ง
Loading fresh mag.
ผมว่ามันอยู่ตำแหน่งเดิมๆปะวะ ไม่น่าใช่ อีกเม็ดเดียว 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 เจอแล้ว let's go กลับรถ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  U turn U turn กลับรถ
Thanks for the assist. Didn't think you'd make it in time.
อ่าน่าจะต้องรวมที่รถแล้วไอ้นั่นมันน่าจะมาไวขึ้นปะไอ้ชื่อว่าอะไรวะ
Maybe get our asses home.
นั่นแหละ โอ้ ขอบคุณหน้ากาก ผมแม่ง <laughs> การหายใจอยู่ตรงนั้น <laughs> ฟิชเชอร์ ชิบหาย รีบมาสตาร์ทเครื่องเร็วเดี๋ยวนี้ ให้ว่องเลย ตกใจ โอ้ย จอสั่นกันเล็กน้อย นี่ไง ไม่ใช่ ต้องเดือด ต้องเดือดกว่านี้ ต้องเดือดกว่านี้บอกเลย มึงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ขี้อยู่เหรอ หรือยังไง ไปตามเหรอ ต้องไปตามมันเหรอ นี่ไงมาแล้ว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  my boys my boys here ไป let's go ใช่ แท่นธาตุกินเวลาที่สุดเลย มา เดี๋ยวเราจะจัดคอนเสิร์ตแล้ว
See that light over there?
ก่อนอื่นเลยผมว่าเตรียมมาคนละคนละสองธาตุอ่ะ ก็คือ ปืนกระบอกละธาตุอะไรเงี้ย ใช่ แต่ขอได้ครั้งเดียวไงแต่มันขอขอได้ครั้งเดียวไง
Changing mag.
skin ผมก็ยังไม่เสร็จครับ เพราะงั้น <laughs> ผมขอแย่งแล้วกัน
Swapping mags.
ยิงทะลุต้องน่าจะไอเนี่ยครับที่ว่า X-Field อะอะไรเงี้ยแบบ แน่นอนอะได้ยิงทะลุแน่นอน ไป start พี เอ็น เอ โอ้ยเจ็ดนาทีสบายสบาย โอ้โหล้มกันหนักอยู่ ผมไม่ตายอยู่บนรถอ่ะ <laughs> ผมขำตรงนั้นผมไม่ตายอยู่บนรถ <laughs> แล้วผมก็เข็นรถไปด้วยศพตัวเอง ไอ้เหี้ย เอาอีกแล้วไอ้สาม elite นั่งหน้าคอนเสิร์ตน่ะแม่ง ล็อกหน้าคอนเสิร์ตน่ะก็เจ๋งเลย <laughs> แย่งกันใหญ่ โอ้ยเพลงแม่งล็อก เพลงแม่งล็อกจัดจัด เอ่อบอสมันเกิดหน้าเวทีใช่ไหมเดี๋ยวผมเตรียม air strike รอ <laughs> คือสามตัวนั้นใช่ไหมมันรวมร่างใช่ไหมมันฟิวชั่นนะ หรือมันคือฟิชเชอร์แปลงร่างวะผมไม่แน่ใจใครเห็นฟิชเชอร์บ้างตอนเนี้ย ยังอยู่กับเราไหม หรือฟิชเชอร์มันแปลงร่างวะ ใช่ฟิชเชอร์มันจะเข้าประตูมันอยู่หน้าประตูเลยมันจะแปลงร่าง มันเฮนชิน ใช่มันคือฟิชเชอร์ เอ้ยกูกูถือ air strike รอละเร็ว กูถือ air strike รอแล้วทุกคนระวังหัว ทุกคนระวังหัว เอาเธอไม้ไปแดกเธอไม้ไปแดก เธอไม้ไปแดกโอ้แม่งตัวเป็นผู้ตัวแม่งเป็นผู้ <laughs> ตัวแม่งเป็นผู้ เออได้ วี อาร์ อาร์ อีกแล้ว ผมทิ้งกลองเลยแล้วกันนะ กลองมีแล้วเนี่ย หรือไม่ควรทิ้งดีวะ เออ กูไม่ทิ้งก็ได้วะ เอากลองมาอีกอันมา ไปออกออกออกอย่าเพิ่งรีบกดนะ cutscene ถือว่าเป็นเกมด้วยนะ เพราะงั้นใจเย็น กดออกจังหวะนี้เกมเลยนะ เราจะเอาไปเสี่ยงสามอันเลยไหม หรือว่าเราจะเสี่ยงทีละอัน
You've got some explaining to do. You're hurt.
จัดไป <laughs> จัด ไป ถ้าจะเสี่ยงสามอันเลยก็
I have had worse.
I don't doubt it.
จัดไป
Or I wouldn't have to if your file wasn't a black hole.
My file. How did you get...
Please, breaking the locks on a few cold case C I A files from a C I A terminal, not exactly a challenge. You're making a mess of that. Give it here. You were part of Requiem.
Yes.
What happened to them?
Maxis sacrificed herself to end the outbreak. We promised we would find a way to rescue her. And when we failed, it was a blow. Some of us took it very hard. We vowed never to let this happen again.
So you're zero for two on those promises.
But I am still here, am I not, Doctor Jansen?
คือเรา จะข้าม process ที่เอาของสามอันไปอัปเกรดใช่ไหม
I am still fighting.
And here's the thing, you shouldn't be.
แล้วเรา จะเอาเหรียญไปใส่ เลยว่างั้น
That was thirty years ago, and look at you.
I, I have good genes.
อ่าได้
Oh, that's a crock and you know it. What was the focus of Requiem's Aetherium research?
ผม ผม
Doctor Jansen,
ผมขอเริ่มที่ไปต่อยมวยได้ไหม ผมชอบมากเลย เห็น แล้วแบบอยากทำมาก
perhaps when the outbreak is contained, we will talk of the old days.
เอาถุง เอาถุงมือไปต่อยเนี่ยแบบโคตรเจ๋งเลยอะ
If that's how you want to play it. <clears throat> If you won't help me, I'll find my own answers.
เออเนี่ยคือผมก็ลืมเปิดซับนะ เดี๋ยวจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันมัน cutscene มันจบแล้วแต่มันพูดงึมงำอะไรของมันเองก็ไม่รู้
Your parents would be. They are. Oh, they are so very proud of you.
ใช่ผมว่ามันน่าจะเป็นลูกของใครสักคนใน Requiem อะหรือสองคนแม่งกินกันเองในบริษัทอีกอะไอ้เหี้ย